อ่าฮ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 ่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับกันเข้าสู่รายการซาวานซีก โอเค ต่อไปนี้จะไม่มี RPKUNGZ อีกต่อไปแล้วครับ แค่จะมาประกาศเฉยๆว่า ผมมาเปลี่ยนชื่อช่องเป็นซาวานซิกนะครับผมซาวานซิก XD นะครับผม โอเค ก็เป็นชื่อถือว่าเป็นชื่อช่องที่แบบ โอ้โหโคตรหล่อเท่นะครับผม ผมก็เพิ่งคิดได้นะครับผม ก็แค่นี้แหละ ไม่มีคลิปจะลงด้วยกูแค่บอกว่าเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับผม โอ้โห แล้วผู้ติดตามแบบ โอ้ผู้ติดตาม208 คนไวเหลือเกินนะครับผม ตอนแรกยังแบบแค่160อยู่เลยนะครับผม โอเคก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะฝึกตัดต่อใน Premiere Pro อยู่นะครับผม ก็คลิปจะมีคุณภาพมากกว่านี้นะครับผม ก็ ไอเรื่องมีมนะครับ ตัดต่อมีมเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดต่อมีมลงช่องเยอะๆนะครับผม เอามาบอกไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ไปละ สวัสดีครับ